สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ Hitech Micro System เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะนำเสนอเป็นกล่อง All in one นะครับ เป็น Carplay Auto ครับ Apple Carplay นะครับ ขออภัย Apple CarPlay Android Auto แล้วก็USB Multimedia แล้วก็MirrorLink นะครับผม คือติดกล่อง interface เข้าไปแล้วก็สามารถใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับว่า หลังจากติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยติดตั้งในรถ BMW 525d นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว F10 นะครับ ตัววิทยุ System เป็น NBT นะครับผม อันนี้จะมีกล้องถอยหลังเดิมจากโรงงานมาด้วยนะครับ เป็นเส้นโค้งนะฮะ เวลาใช้งานก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ เวลา จะใช้งาน CarPlay นะครับ ก็ ให้เลือกมัลติมีเดียเลือก Off Front ก่อนนะครับ ระบบเสียงนะครับ หลังจากนั้นให้กดเมนูค้างไว้นะครับ 3 วินาทีนะครับ ภาพก็จะตัดเป็นหน้า interface CarPlay ของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง ตัว Wireless นะฮะ Wireless แล้วก็ แบบ ใช้สายนะครับผม โอเค การใช้งาน Wireless ก็คือต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ของโทรศัพท์เนี่ยต่อกับตัวกล่องก่อนนะครับผม เข้าไปที่ Setup นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปให้ดูนะครับ เข้ามาที่บลูทูธนะครับ แล้วก็หาอุปกรณ์ที่ชื่อ ID Core นะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เลือกเชื่อมต่อเลย Wi-Fi CarPlay นะครับ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเวลาเราขึ้นรถมานะครับ มันก็จะทำงานปกติเลยนะครับ ทำงานอัตโนมัติเลย อันนี้นะครับไม่ได้เชื่อมต่อสายอะไรเลยนะฮะ ก็เวลาขึ้นรถมาเนี่ย เวลากดเข้ามาปุ๊บมันจะเข้า CarPlay อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็การใช้งานนะครับ ก็ โทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับผมเนี่ยมี รายชื่อแล้วก็พิมพ์จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็แผนที่นะครับ ตัว Google Map นะฮะ นี้นะครับ ขึ้นมาเลยนะฮะมันจะดึง Data จากโทรศัพท์ของเราขึ้นมานะครับผม โอเคแล้วก็สามารถระหว่างดูแผนที่นะครับ สามารถใช้งานแอปพลิเคชันฟังเพลงอย่างSpotify อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เร่งเสียงที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ เวลามีสายเข้ามาเนี่ยก็สามารถกดรับที่ตัว iDrive ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ อันนี้ก็เป็น เกียร์ถอยหลังนะครับผมก็ทำงานอัตโนมัติ ต่อไปจะเป็นการใช้งานตัว MirrorLink นะครับผม MirrorLink เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อสายนะครับ ก็กดออกไปก่อนนะครับ ไปที่ BMW นะครับ มาที่ Setup นะฮะ แล้วก็ เลื่อนลงมาที่ สมาร์ทโฟนนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Apple Device นะครับ เลือกเป็น iOS Mirror นะครับ แค่นี้เองครับผม แล้วก็ เสียบสายเข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ แค่นี้เอง ฟังก์ชันบนหน้าจอก็จะเป็นเหมือนในโทรศัพท์ของเรานะครับผม นี่นะฮะ เวลาเราเอียงนะครับ มันก็จะ เป็น full screen นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดวิดีโอ 8K ดูนะครับ นี่ครับ สดๆเลย จอนี้ก็ตอบสนอง ต่อสีได้ดีนะครับ นี่ครับผม นะฮะ นี่นะครับ ก็ภาพมาพร้อมกับเสียงนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิววันนี้ขอบคุณมากครับ